แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำนะครับเป็นกลุ่มที่จะมีคอลัมนิสต์มากประสบการณ์นะครับแล้วก็สายลับจับบอลเด็ดคอยวิเคราะห์บอลแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ สาม แซด เอ บี เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City เริ่มต้นกันที่เจ้าของเลสเตอร์เตรียมแผนฉุกเฉินหากเบรนแดน ร็อดเจอร์รับข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลสเตอร์อาจจะพิจารณาเกรแฮมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมของไบรตันเพื่อเข้ามาแทนเบรนแดน ร็อดเจอร์หากสโมสรสูญเสียผู้จัดการทีมในเร็วนี้เนื่องจากกุนซือชาวไอริชเหนือรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรอื่นๆใน Premier League โดยตลอดล่าสุดเขาถูกเชื่อมโยงกับสเปอร์และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโรเจอร์กลายเป็นหนึ่งในเฮดโค้ชที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดใน Premier League หลังจากช่วยเลสเตอร์นั้นเข้าสู่หกอันดับแรกของ Premier League ในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาโรเจอร์เข้ามารับตำแหน่งในปี สองพันสิบเก้า ครับต่อจากโค้ชปูเอลในล่าสุดนะครับพวกเขาพลาดโอกาสในการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเก้า และ ยี่สิบ ที่ผ่านมาการเริ่มต้นฤดูกาลนี้ของเลสเตอร์น่าผิดหวังทำให้ตำแหน่งของโรเจอร์อยู่ภายใต้การพิจารณาและก็ชุดมิดแลนด์เนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม ในลีกการไม่ประสบความสำเร็จของเลสเตอร์ทำให้เกิดข้อเสนอแนะว่าสโมสรควรปล่อยโรเจอร์ให้กับสโมสรอื่นและก็ไล่เข้าไปหากเขาออกจาก King Power Stadium คาดว่าพอตเตอร์น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะรับตำแหน่งต่อจากโรเจอร์เดอะมิเรอร์นะครับรายงานว่าผลงานของพอตเตอร์นั้นนะตั้งแต่รับตำแหน่งในปี สองพันสิบเก้า ทำให้เขาได้รับความชื่นชอบ และก็คำชื่นชมจากแฟนบอลเนื่องจากว่าเขาสามารถสร้างชื่อเสียงจากการทำงานที่สวอนซีซึ่งปัจจุบันนะครับทีมของพอตเตอร์อยู่อันดับที่ แปด ในตาราง Premier League แม้ว่าเบนไวส์กองหลังดาวรุ่งจะย้ายไปอาร์เซนอลด้วย ห้าสิบ ล้านปอนด์ดังนั้นเขาจึงกลายเป็นผู้สมัครที่มีศักยภาพสูงที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนโรเจอร์แม้ว่าที่ผ่านมาโรเจอร์ยืนยันว่าเขาจะสามารถทำงานที่เลสเตอร์และก็เขามีความสุขที่ได้ทำงานให้กับเลสเตอร์แต่หลังจากที่เข้าใจผิดกับแฟนๆนะครับกระแสความนิยมของเขาลดน้อยลงไปดังนั้นเจ้าของเลสเตอร์อาจจะต้องเตรียมแผนสำรองไว้หากมีข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมล่าสุดเลสเตอร์ยินดีต้อนรับอดีตกุนซือของพวกเขากลับสู่ King Power Stadium เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในขณะที่กุนซือชาวอิตาลีกลับมาในฐานะผู้จัดการทีมของวัตฟอร์ดที่คว้าแชมป์ Premier League ในปี สองพันสิบหก และ สิบเจ็ด ด้วยนะครับ สำหรับข่าวต่อมาโรเจอร์อัปเดตความพร้อมก่อนทีมชนนักบุญเบรนแดน ร็อดเจอร์อัปเดตความพร้อมของลูกทีมครับก่อนลงสนามพบกับเซาท์แฮมป์ตันใน Premier League คืนวันพุธนี้โดยทีมยังไม่มียูริตลมองเวดดี้โฟโฟนาเจมส์จัสติสและก็ริคาโรเปเรราต่อไปรายชื่อผู้เล่นที่มีความพร้อมเหมือนกับเกมวัตฟอร์ดโดยมียูริตลมองยังไม่พร้อมแต่เขากำลังฟื้นตัวได้ดีซึ่งวันนี้ผมเห็นเขากลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะพร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้มากกว่านอกจากนี้นะครับนายใหญ่ชาวไอร์แลนด์เหนือรายนี้ยังกล่าวชื่นชมวาร์ดี้ที่ยิงสองประตูใส่วัตฟอร์ดในเกมล่าสุดด้วยนี่คือเจมี่วาร์ดี้ที่เรารู้จักเขามีพรสวรรค์และความมุ่งมั่นเสมอเราแค่จำเป็นจะต้องพยายามทำให้เขาแสดงสิ่งเหล่านั้นออกมาให้ได้เราดูแลร่างกายอย่างดีและเขาทำทุกอย่างให้ตัวเองและพร้อมเสมอเขาเป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมและความพยายามทำให้ตัวเองนั้นเล่นในระดับสูงให้นานที่สุดเราโชคดีที่มีเขาในทีมและเราหวังว่าเขาจะรักษาฟอร์มแบบนี้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โรเจอร์ได้กล่าวปิดท้าย ข่าวต่อมาลุคแมน happy เลสเตอร์ทำได้ถึง สี่ ประตูแม้สนามเต็มด้วยหิมะ อดิมาลาลุคแมนครับบีบความเร็วสูงของเลสเตอร์มีความสุขกับฟอร์มการเล่นของทีมที่ทำไปมากถึง สี่ ประตู แม้หิมะจะตกลงมาอย่างหนักจนทำให้แทบมองไม่เห็นลูกบอลก็ตาม ลุคแมนทำประตูที่ สี่ ครับเป็นประตูปิดท้ายในเกม แล้วก็เป็นประตูสุดสวยของเขาใน Premier League ฤดูกาลนี้ให้กับเลสเตอร์ มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีของพวกเราในสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ เรามองบอลแทบไม่ทัน และก็ไม่เห็น อย่างไรก็ตามครับพวกเขารับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวได้ดีนะครับ และก็สามารถทำได้ถึง สี่ ประตูในครึ่งหลัง บริเวณที่มีหิมะหนาแน่นหน่อยเนี่ยเราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นเล็กน้อย เราสามารถสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายในครึ่งหลัง แม้ในสภาพอากาศแบบนี้ ซึ่งมันถือเป็นเรื่องที่ดีเสมอ เราเล่นเกมบุกได้อย่างไหลลื่น เราพยายามบุกเพื่อกดดันคู่แข่ง แค่ใส่การเล่นอย่างดุดัน และก็อย่างที่เรารู้กันเอาชนะการบีบแย่งพื้นที่ในแดนบน จากนั้นเราจะเห็นโอกาสที่ดีในการทำประตู และเราจะสร้างโอกาสได้อย่างมากขึ้น พวกเรามีคุณภาพในแดนหน้า และสามารถสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของพวกเราในการโจมตีคู่แข่งด้วยนะครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกรายสัปดาห์รายเดือนนะครับ กิจกรรมใหญ่ๆตอนนี้จะมีการแจกพัทยาที่เขาใหญ่กับรีสอร์ทเทสคาน่า อยากทราบรายละเอียดทักเข้าไปที่แอดไลน์ที่ใต้คลิปเลยนะครับ